พระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา ตั้งแต่เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ บรรดาสตรีนำเครื่องหอมที่เตรียมไว้มาที่พระคูหา เขาพบว่าก้อนหินถูกกลิ้งออกไปจากพระคูหาแล้ว เมื่อเข้าไปในพระคูหาก็ไม่พบพระศพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่บรรดาสตรีประหลาดใจกับเหตุการณ์นี้ บุรุษสองคนสวมเสื้อที่เป็นประกายรุ่งโรจน์ยืนอยู่ใกล้ๆ สตรีเหล่านั้นตกใจกลัวและก้มหน้าลงมองพื้นดิน แต่บุรุษทั้งสองคนพูดว่า ทำไมท่านมองหาผู้เป็นในหมู่ผู้ตายเล่า พระองค์มิได้ประทับอยู่ที่นี่ พระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว จงระลึกถึงพระวาจาที่พระองค์ตรัสกับท่าน ขณะที่ยังประทับอยู่ในแคว้นกาลิลีว่า บุตรแห่งมนุษย์จำต้องถูกมอบในมือของคนบาป จะต้องถูกตรึงกางเขนและจะกลับคืนพระชนมชีพในวันที่สาม บรรดาสตรีจึงระลึกถึงพระวาจาของพระองค์ได้ เมื่อกลับจากพระคูหาแล้ว บรรดาสตรีเล่าเรื่องนี้ทั้งหมด ให้อัครสาวกสิบเอ็ดคนและศิษย์ทุกคน สตรีเหล่านี้คือมารีชาวมักดาลา โยอันนา และมารีมารดาของยากอบ สตรีอื่นๆที่ไปพร้อมกันก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้อัครสาวกฟังด้วย แต่เขาคิดว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นเรื่องเหลวไหลและไม่เชื่อ เปโตรวิ่งไปที่พระคูหาก้มลงดู เห็นแต่ผ้าห่อพระศพเท่านั้น จึงกลับมาบ้านและประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อคิดจากพระวรสาร แผนการกอบกู้มนุษยชาติของพระเจ้ามาถึงจุดสูงสุดในการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า ด้วยสายตาแห่งความเชื่อเรามั่นใจว่าปัสกาเป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์ การกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ พิสูจน์ให้เห็นว่าความตายถูกชนะอย่างเด็ดขาดแล้ว พระองค์ทรงรับทรมานและสิ้นพระชนม์ด้วยความสมัครใจ เพราะทรงรักเรา การสิ้นพระชนม์ของพระองค์เป็นการแสดงออกถึงการให้ตนเองทั้งครบ จนถึงที่สุดแก่เรา ให้แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เอง พระบิดาทรงยอมรับการถวายตนเอง ด้วยพระทัยอิสระของพระบุตรสุดที่รัก และทรงทำให้องค์พระบุตรกลับคืนพระชนมชีพอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการทำให้วัฏจักรแห่งความรักสมบูรณ์ไป การกลับคืนพระชนมชีพยังเป็นการรับรองความถูกต้องของวิธีแห่งรัก ซึ่งในวิธีทางนี้พระเยซูเจ้าทรงให้ตัวพระองค์เองแก่มวลมนุษย์